หัวหน้าพรรคประชาชาติย้ำถึงอุดมการณ์ที่จะเป็นพรรคของคนไทยทั้งประเทศ
พรรคประชาชาติไม่ใช่พรรคของคนภาคใต้แต่เป็นพรรคของคนทั้งประเทศ
พรรคประชาชาติไม่ใช่ของกลุ่มวะฮดะหรือของคนมุสลิมเท่านั้นพรรคประชาชาติเป็นของพี่น้อง ทุกคนครับ
ท่าน ซูการโนนะครับตามด้วยศาสตราจารย์โกวิทพวงงามนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมซูการ์โน มะทา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาเขต2พรรคประชาชาติ ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตอภิปราย นะครับเพื่อสนับสนุนญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทน ราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการถ่ายโอนถนนทางหลวงให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะเท้าความนิดหนึ่งเพื่อให้เห็นเหตุผลว่า ทางสภาผู้แทนราษฎรนั้นควรจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาแก้ปัญหาเรื่องของการถ่ายโอนถนนให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นเพราะปัญหานี้ มันไม่ใช่เพิ่งเกิดปี2ปี ปัญหานี้เกิดมา20 ปีแล้วครับ ถ้าเราดูจากพระราชบัญญัติ กำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ เราจะเห็นได้ว่า จะมีการเลือก ตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลอบต.ก็เกิดขึ้นจากพรบขั้นตอนการกระจายอำนาจทั้งหมด แต่นี้พรบการกระจายอำนาจนอกจากการกระจายอำนาจในการปกครองแล้ว ยังมีการกระจายอำนาจในขั้นตอนของถ่ายโอน งบประมาณและก็ เนื้องานให้ประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมเอง ก็เกิดมา ได้สู่เส้นทางการเมืองนะครับในช่วงที่มีการถ่ายโอน งบประมาณหรือโครงการต่างๆให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมัยนั้นปี 2542 ผมเองก็มีฐานะเป็นผู้บริหารคนหนึ่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ตอนแรกเราก็รู้สึกดีใจนะครับว่าเราได้รับเกียรติจากพี่น้องประชาชนได้มาเป็นตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนจะได้มาแก้ปัญหาให้ตรงจุดตามความต้องการของพี่น้องประชาชน เราดีใจนะครับว่า คณะกรรมการ กระจายอำนาจได้มีแผนขั้นตอนการกระจาย เนื้องานถ่ายโอนงานจากรปช.เดิม กรมโยธาให้อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านประธานครับ20 ปีผ่านมา มันก็มีการถ่ายโอนเฉพาะงาน มีบุคลากรบ้างบางส่วน แต่เม็ดเงินงบประมาณนั้น ไม่เคยสนับสนุนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลย ปัญหาทั้งหมด มันไม่ใช่ว่าปัญหาที่องค์กรส่วนท้องถิ่น หรือผู้บริหารองค์กรส่วนท้องถิ่น ไร้ประสิทธิภาพ ในการบริหารงานหรือการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ปัญหาทั้งหมด มันเกิดขึ้นจากความจริงใจของรัฐบาล รัฐบาลมีความจริงใจที่จะกระจายอำนาจให้พี่น้องประชาชน ให้ตัวแทนของพี่น้องประชาชนได้ทำงานแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนจริงหรือไม่นั้นเป็นเรื่องสำคัญ อยู่ดีๆครับ จากการโอนงบประมาณโอนสายทางงานของทางหลวงตอนนั้นเขาเรียกรพช.แล้วก็ของโยธาให้กับอบจ.มีเครื่องจักรให้บ้าง แต่ว่าท่านรู้ไหมครับสภาพเครื่องจักรที่โอนไปให้กับองค์กร อบจ.ต่างๆทั่วประเทศที่ รับโอนมาจากหน่วยงานของรัฐซึ่งเป็นรัฐบาลกลางนั้นแทบจะใช้งานไม่ได้เลย และที่สำคัญที่สุดนะครับหลังจากถ่ายโอนไปแล้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเทศบาลหรืออบต.ต่างๆก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของ ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างที่ท่านบอกนะครับสายทานที่รับผิดชอบทั้งหมดมันมีมากมายของกระทรวง คมนาคมโดยเฉพาะกรมทางหลวงชนบท ซึ่งตั้งขึ้นมาหลังจากมีการ โอน หน่วยงานยุบหน่วยงานรปช.ไปแล้วแต่ก็มาตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมาวันนี้มันเกิดความซ้ำซ้อนผมว่าขั้นตอนการกระจายอำนาจ ของคณะกรรมการกระจายอำนาจที่กำหนดให้การกระจาย เนื้องานงบประมาณต่างๆให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความรับผิดชอบ ในการดูแลบริการสาธารณะนั้น มันก็ชัดเจนนะครับว่าต้องขั้นตอนในการกระจายให้แล้วเสร็จภายใน4ปี ถ้าปี42จะต้องเสร็จภายในปี46แต่ เสร็จในปี46ท่านก็มาตั้ง กรมใหม่ขึ้นมาในกระทรวงคมนาคมคือกรมทางหลวงชนบท กลายเป็นว่า งานแท้ๆที่มันอยู่ในความยากลำบากที่ต้องเป็นภาระต้องเจอกับพี่น้องประชาชนต้องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลแต่งานสายทางหลักที่มันเป็นสายทางรองจากทางหลวง ชนบทกลับไปทำ วันนี้ ยังเป็นปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่าบางสายทานองค์การบริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆก็ไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับ พี่น้องประชาชนได้แต่ระเบียบของคณะกรรมการกระจายอำนาจบอกว่าการถ่ายโอนสายทางงานไปแล้ว รับไปแล้วไม่สามารถจะถ่ายโอนกลับวันนี้ถ้ารัฐบาลให้ความจริงใจนะครับ ผมจึงเห็นว่าการถ่ายโอนยังเป็นภารกิจที่ควรจะให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ท่านต้องให้งบประมาณไม่ใช่สิ้นปีงบประมาณในการซ่อมบำรุงคุณจัดแค่ 30% อีก 70% ให้องค์กรท้องถิ่นที่มีศักยภาพวิ่งงบประมาณเอาจากกรมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผมได้รับการร้องเรียนจากผู้บริหารท้องถิ่นหลายแห่ง ใครวิ่งงานได้ก็ได้งบประมาณไปซ่อมบำรุงเยอะ ใครวิ่งงานไม่เป็นไม่มีผู้รับเหมา งานก็ไม่มีที่จะไปงบประมาณไปซ่อมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอันนี้สำคัญที่สุดผมจึงอยาก ขอความร่วมมือขอความเห็นใจ จากเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ว่า เรา จำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อพิจารณาศึกษาเรื่องโครงการถ่ายโอน สายทางงบถนน ของทางหลวงชนบทให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศว่าวันนี้ ถ้ามันถ่ายโอนไม่ได้ถ่ายโอนกลับไม่ได้เราจะทำยังไงมันมีปัญหาเยอะแยะ ที่เราจะต้องมาพูดจากันในคณะกรรมาธิการเพื่อแก้ปัญหาที่มันคาราคาซังมา 20 ปีให้มันเป็นรูปธรรมให้ได้ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมพยายามที่มาอภิปรายเพื่อสนับสนุนนะครับ ให้สภาได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญในเรื่องของ ญัตตินี้นะครับขอขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น